วิธีเปิดสิทธิ์การใช้งานบน Google Drive ทำยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มต้นให้มาที่แอปพลิเคชัน Drive สัญลักษณ์เป็นอย่างนี้นะคะ แตะเข้าไป ถัดมาจะเห็นว่าในตัว Drive ตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งที่เป็นโฟลเดอร์แล้วก็เป็นไฟล์ ซึ่งใช้วิธีการเดียวกันเลยนะคะครูคีโอจะยกตัวอย่างกรณีที่เป็นโฟลเดอร์แล้วกันนะคะ มาที่จุดไข่ปลาสามจุดเรียงกันตรงนี้ ถ้าเป็นกรณีเป็นไฟล์ก็เหมือนกันนะคะ จุดไข่ปลาสามจุดเรียงกันตรงนี้อ่ะครูคีโอยกตัวอย่างตรงนี้นะ แตะตรงนี้ ถัดมาจะมีแถบเครื่องมือโชว์ขึ้นมานะคะ เราไปตรงคำว่าจัดการสิทธิ์เข้าถึง แตะตรงนี้เข้ามา จะเห็นว่าตอนนี้สิทธิ์การเข้าถึงทั่วไปจะจำกัดนะคะ จะให้เฉพาะคนที่เพิ่มเข้ามาเท่านั้นที่สามารถเปิดลิงก์นี้ได้ แต่ครูคีโออยากจะจัดการสิทธิ์ตัวนี้ให้มันมีความหลากหลายมากกว่านะคะ ก็คือเรามาแตะคำว่าเปลี่ยน ถัดมามาแตะตรงคำว่าจำกัดเฉพาะคนที่เพิ่มเท่านั้นที่เปิดได้ แตะตรงนี้ ให้เราไปแตะตรงนี้นะคะว่าทุกคนที่มีลิงก์เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนอ่ะแต่เราสามารถกำหนดสิทธิ์ได้มากกว่านี้นะคะ ก็คือเราจะเห็นนะแตะลงมาตรงด้านล่างตรงนี้ว่า จะมีทั้งผู้มีสิทธิ์อ่าน ผู้แสดงความคิดเห็นและ editor ถ้าผู้มีสิทธิ์อ่านก็คือว่าจะสามารถเข้าถึงโดยการอ่านข้อมูลในลิงก์นี้ได้ ถ้าเราแตะคำว่าผู้แสดงความคิดเห็นเนี่ยนะคะ ก็ผู้ที่ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคนมีลิงก์นี้จะดูและแสดงความคิดเห็นได้ ถ้าเราอยากจะให้คนที่มีลิงก์นี้เป็น editor นะคะ เราก็แตะเข้าไปที่ editor ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่จะแสดงความคิดเห็นได้อย่างเดียวนะ ทุกคนที่มีลิงก์นี้จะสามารถแก้ไขงานได้ด้วย ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเป็น Editor ถ้าเราโอเคจะส่งจะแชร์ลิงก์ตัวนี้ให้กับใครก็ตามแต่ที่สามารถเข้าถึงลิงก์นี้ได้ และก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้ ให้เราเลือกตรงนี้นะคะ แล้วก็แตะคำว่าเนี่ย copy link สัญลักษณ์เป็นลิงก์ข้างบนขวามือเนี่ยคัดลอกลิงก์ก็แตะเข้าไปเนี่ยลิงก์ก็จะถูกคัดลอกแล้ว เราก็นำลิงก์ที่ถูกคัดลอกนี้ไปวางในแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะส่ง เราก็นำลิงก์มาวางในแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะส่ง ยกตัวอย่างเป็น ไลน์ นะคะ เราก็แตะส่งไปเนี่ยคนที่ได้รับลิงก์นี้ที่เราแชร์ให้ก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลใน Google Drive ในโฟลเดอร์นี้ได้นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด love กดแชร์ครูคีโอด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย